เป็นไงล่ะตะลึงกันเลยใช่ไหมล่ะ นี่คือภาพแอนิเมชันจาก AI นะครับเพื่อนๆ ที่สร้างมันขึ้นมาด้วย AI เพื่อนๆ ดูแล้วกันว่าอลังการขนาดไหนล่ะ
เอางี้กันเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของ AI เหมือนเดิมนะ ตามกันต่อไปเพื่อนเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันนะ ผมก็จะศึกษาข้อมูลแล้วก็มาแนะนำบอกต่อเพื่อนต่ออีกทีนะ มาแนะนำตรงส่วนของ เชตGPT คืออะไร เชตGPT คืออะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะเชตGPT ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็น คือผมไม่สามารถบอกโลโก้ได้เพื่อนนะ ไม่สามารถบอกโลโก้ได้แต่บอกยี่ห้อได้นะไม่สามารถบอกโลโก้อาจจะเป็นผิดกฎระเบียบของชุมชนเขาแล้วกันเนาะในส่วนช่องฟ้านะ ชื่อว่าแอป Nova ชื่อว่า Nova แอป AI อ่ะ GPT อ่ะ แอป GPT Chat อ่ะ Chat GPT นั่นแหละChat GPT มีประโยชน์ยังไงมั่งดูตามนี้เลยนะดูตามนี้เพื่อนข้างหลังมันเป็นยังไงมั่งหนึ่ง สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษากับเราได้เช่น โรคมะเร็งเราพิมพ์ว่าอยากรู้ว่าโรคมะเร็งรักษายังไงให้เขาปรึกษาเป็นเหมือนเป็นแพทย์เฉพาะทางเราเช่นโรคมะเร็งรักษายังไงครับพี่ AI เขาจะบอกเลยปุ๊บจะพิมพ์มาบอกเลยสัก5ข้อดิ บอกการดูแลตัวเองอะสัก5ข้อดิรักษายังไงเนี่ยเขาจะพิมพ์มาบอกเป็นข้อความเป็นข้อข้อข้อจะเอา10ข้อความจะเอาแล้วข้อความเลยแล้วแต่เราจะกำหนดเลยขึ้นอยู่กับเราจะพิมพ์ถามเขาว่าไง มันต่างกับเมื่อก่อนนะไม่ต่างกับ Google นะที่เราพิมพ์หา search หา Google เวลาพิมพ์ข้อความอะไรนะ รูปดอกไม้หรือว่าการรักษาการป่วยอะไรเงี้ยเขาจะให้เราเป็นลิงก์ไปเว็บนู้นไปเว็บนู้นเว็บนี้มันกระจายกันไปไง แต่ว่าในส่วนของ ChatGPT เนี่ยมันจะรวบรวมให้เราเป็นบทความให้เราเลย เป็นบทความที่แบบว่าเป็นสคริปต์สามารถที่จะเป็นสคริปต์เป็นบทความให้เราได้เลย เราสามารถที่จะทำสคริปต์เกี่ยวกับคอนเทนต์ก็ได้ หรือจะแต่งหนังสือก็ได้แต่งนิยายก็ได้แต่งเพลงก็ได้ใน ChatGPT นะเพื่อนนะ มันมีประโยชน์มากเลยมันรวมเป็นข้อมูลสำหรับว่าคนที่เราพูดไม่มีเนื้อหาการพูดสคริปต์อ่ะเราสามารถใช้ ChatGPT ในการพูดสคริปต์ให้เราได้รู้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวดูตัวอย่างแบบเนี้ย ไม่ว่าเป็นคำกรความรู้ต่างๆแม้กระทั่งการเป็นรูปภาพอ่ะ มันจะมีหมวดที่เป็นรูปภาพก็มีให้เราพิมพ์ว่า อยากจะได้รูปภาพแต่ก็ให้เขาพิมพ์ไปเลย สิงโตอย่างตามนี้ รถโบราณ นะหรือจะเป็นดอกไม้ หรือจะเป็นบ้านรถ วาดได้หมดเลยแต่เว้นเฉพาะไอ้โป๊เปยไม่ได้ นะในส่วน ChatGPT ว่ามันจะไม่ได้มันจะเป็นส่วนตรงนี้เป็นอาจจะเขาตั้งค่าไว้นะ ก็จะแนะนำเพราะว่านี่คือประโยชน์ของ ChatGPT มันคืออะไรนะเพื่อนนะคือเราต้องศึกษาและตามเท่าทันรู้เท่าทันให้ AI ให้ได้นะเพื่อนมันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตถ้าเราล้าสมัยถ้าเราไม่ติดตามถ้าเราไม่ไปศึกษาถ้าเราละเมินเฉยกับ AI เราจะตกขบวนนี้นะเพื่อนๆนะเราสามารถนำเครื่องมือ AI อ่ะมาสร้างคอนเทนต์มาสร้างได้ให้กับเราได้เพื่อนดึงให้มันเกิดประโยชน์ให้กับเราเพื่อนๆไปดูคลิปผมดิ ผมมาลงทั้งช่องตอกตอช่องแดง สามารถที่จะสร้างรายได้ให้ผมโดยเฉพาะช่องแดงปั่นคลิปให้ผมเลย โดยที่เราไม่ต้องไปเปลืองเราจะไปทะเลเงี้ย เราสามารถที่จะ สร้างมันมาเองได้โดยที่ไม่ต้องไปถ่ายเองอะทะเลและไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ ในส่วนของ ภาพเคลื่อนไหวเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่งแต่ในส่วนของนี้แนะนำของ ChatGPT ก่อนแล้วกัน เพราะว่าในส่วนของ AI มันมีหลายเว็บไซต์มากเพื่อนต้องไปตามดูนะ หลายเว็บไซต์มากแอปที่มันทำเกี่ยวกับ VO ได้กราฟิกต่างๆนะให้เป็นภาพเคลื่อนไหวจากภาพถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวได้เลยอ่ะแล้วจากตัวเราเนี่ย ตัวเราให้เป็นการ์ตูนแอนิเมชันได้เลยนะเพื่อนๆนะมันตอนนี้ AI มันเข้ามาเยอะมันมีหลายเว็บไซต์หลายเว็บไซต์แล้วก็มีหลายบริษัทที่เขาทำแบบเนี้ย พัฒนาเว็บ AI ก็มาแข่งกันเยอะแยะมากมายเพื่อนมันมีเป็นผมว่ามันน่าจะไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยแล้วมั้งตอนนี้นะ แล้วเวลาบางแอปเนี่ยคือให้เราไปสมัครก่อน สมัครให้ไปลองเล่นก่อนให้ลงทะเบียนก่อนบางครั้งบางคนลงทะเบียนเยอะ มันก็จะได้ตามคิวกันเพื่อนๆนะแล้วอาจจะนั่งใหม่ๆคือมันต้องเสียตังค์อยู่แล้วแหละมันจะมีให้เราทดลองใช้ฟรีระดับหนึ่งก่อน หลังจากนั้นเมื่อเราใช้ติดใช้อะไรแล้วมันจะเสียค่าใช้จ่ายทีหลังเพื่อนนะ อันนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนกันเพื่อนเพื่อนนะสำหรับ AI Chat GPT ว่าคืออะไรนะเพื่อนเพื่อนนะแค่นี้ก่อนในการคลิปจะยาวเกินไปนะ4 นาทีกว่าละ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะเอาสาระความรู้เกี่ยวกับ AI มาแนะนำเพื่อนๆต่อบอกต่อแล้วกันนะ ผมก็ขอไปศึกษาในส่วนของ AI ต่อว่ามันมีเว็บไซต์ไหนบ้างที่น่าสนใจอะไรมั่งนะแล้วเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอด้วยต่างๆจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักแล้วกันนะแค่นี้ก่อนนะ
นี่คือภาพแอนิเมชันที่ AI สร้างขึ้นมานะครับเพื่อนๆ สวยงามนะเพื่อน จริงซะด้วยสินะ แต่ว่าเขายังไม่หยุดพัฒนาเท่านี้หรอก ยังมีไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะ